กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยว EP นี้นะครับตามคอมเมนต์ท่านนี้เลยนะครับนะน้องขอมาว่านะครับ สวัสดีค่ะแอดเปลี่ยนทีมไปนิดหน่อย แต่ manager ไม่ขึ้นแชมเปี้ยนเลยนะครับ ถ้าแอดว่างนะครับ รบกวนดูทีมให้หน่อยนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยว EP นี้เราจะมาดูทีมให้กับสาวสวยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแนะนำตรงไหนกันได้บ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากน้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
สำหรับน้องท่านใดนะครับที่สนใจเติมพาร์ทไคเวิร์ดนะครับนะหรือจะเป็นแพ็คต่างๆ ร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป หรือแจ้งในไลน์ไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100%ฝากกันไว้ด้วยนะครับนะโอเคนะ วันนี้นะครับเราก็ได้ทำการปลดพาร์ทในส่วนของพาร์ทไคเวิร์ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กดรับมัสเคแล้วก็รับนักเตะต่างๆ ไปแล้วนะ ใครที่สนใจนะครับ เติมพาร์ทเล็กครับ 285 บาทเท่านั้นนะครับนะ กดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับพาร์ทเล็กนะครับ ย้ำว่าเป็นพาร์ทเล็กนะ ส่วนพาร์ทใหญ่อันนี้ต้องไปถามรายละเอียดกับร้านอีกทีหนึ่งนะครับนะ ผมเติมพาร์ทเล็ก 285 บาทครับผม ก็ใกล้จะจบพาร์ทแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็ได้ FC มา 1,500 FC นะ ก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะมีเปิดด้วยนะ แล้วก็มี ได้นักเตะด้วยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก 80 กว่า M นะ เราก็ขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจเติมพาร์ทนะ ก็นั่นแหละกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลย โอเคครับ ก็ในส่วนของเรื่องลีกนะครับ ในส่วนของเรื่องลีกนะครับนะสมาชิกนะครับสามารถรับได้ทั้งหมด 100 ท่านนะครับ ย้ำว่า 100 ท่านนะ แต่ว่าในส่วนของหน้าทัวร์นาเมนต์ตรงนี้มันจะสุ่มแค่ 32 ท่านเท่านั้นนะครับนะทัวร์นาเมนต์ลีกนะครับตรงนี้เล่นคล้ายๆโหมด VSA นะครับนะเล่นคล้ายๆโหมด VSA ก็คือเราสามารถเลือกทีมฝ่ายตรงข้าม เลือกเฉพาะ OVR ที่ต่ำกว่าเรานะครับนะก็มันจะเล่นง่ายนะครับผมนะก็เลือก OVR ที่ต่ำกว่าเรา ตรงนี้ก็เล่นได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับนะต่อ 1 คนต่อ 1 ID นะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะครับนะตรงนี้เล่นไม่ยากนะครับ เล่นคล้ายๆกับ รอบที่แล้วนะครับ แต่ว่ามันหน้าตามันเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง เราอาจจะดูงงนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้จัดทีมน่าจะเป็น 16 ทีมนะครับนะรอบนี้ผมจัดแค่ 16 ทีม เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับในส่วนของกิจกรรมลีกอ่ะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะต้องจัดยังไงอะไรยังไง ผมก็เลยลองกดดูนะครับ ก็สรุปแล้วผมจัดรอบ 16 ทีมก่อน เดี๋ยวรอบหน้าผมจะจัดรอบ 32 ทีมก็แล้วกันนะครับในส่วนของกิจกรรมลีกตรงนี้ก็ใครที่มีในส่วนของรายชื่อตรงนี้ก็อย่าลืมเข้าไปทำกิจกรรมกันนะครับนะส่วนของรางวัลก็น่าจะเก็บสะสมเลเวลแล้วก็รับของรางวัลไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับรับไปเรื่อยๆเลยนะ ก็จะมีมัสเคมีนักเตะต่างๆด้วยนะครับในส่วนของหน้ากิจกรรมลีกก็ถือว่า มันก็เป็นอะไรที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับมันไม่ได้แบบว่าเล่นได้แค่แต้มคู่แข่งดิวิชั่นเท่านั้นนะครับผมตรงนี้นะก็ดีขึ้นมาหน่อยนะ โอเคในส่วนของคนที่สมัครกันเข้ามานะครับคนที่สมัครขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ คนที่สมัครกันเข้ามาคาดว่า OVR 106 เราน่าจะกดรับ ทั้งหมดเลยนะ105 106นะครับเราน่าจะกดรับเดี๋ยวรอแอดว่างแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมากดรับกันนะครับก็สมาชิกมันสามารถกดรับได้ทั้งหมด100 คน100 ท่านนะครับตรงนี้ดูจากตรงนี้นะครับนะ ตอนนี้ก็สมาชิกมีทั้งหมด38 ท่านแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้ครับในส่วนของหน้ากิจกรรมลีกก็น่าจะกดรับเรื่อยๆนะครับเพราะว่ารูปแบบกิจกรรมลีกนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็จะมีแค่ในส่วนของหน้าทัวร์นาเมนต์แค่นี้แหละนะครับ โอเค ก็ง่ายๆคือเราก็ช่วยๆกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูทีมของสาวสวยกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนะน้องบอกว่าไม่สามารถขึ้นแชมเปี้ยนได้เลยนะครับเนื่องจากทีมมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นนะทำไมถึงไม่ขึ้นแชมเปี้ยนโหมดผู้จัดการทีม หลักๆนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของเรื่องเทคนิคนะครับนะเทคนิคมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ รอบที่แล้วนะครับน้องแจ้งมาว่าอยู่เลเวล97นะครับรอบที่แล้ว97เดี๋ยวเรามาดูว่ารอบนี้น่าจะเป็นเลเวล99นะครับ OVR น่าจะยังอยู่109เหมือนเดิมนะครับน่าจะเป็นทีมนี้เนาะ ถ้าใช่ไม่ใช่ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ แผนยังคงเป็นแผนเดิมนะครับ 4-1-2-1-2 Narrow นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมทีมขนาดนี้ถึงไม่สามารถขึ้นแชมเปี้ยนได้นะครับ เท่าที่ดูมันขึ้นได้แบบสบายๆนะครับ OVR ขนาดนี้นักเตะขนาดนี้นะครับทีมแบบนี้บอกเลยว่าขึ้นได้สบาย ปัญหาน่าจะเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคนะครับหลังจากที่มีการอัปเดตขึ้นมาใหม่ Head to Head ผมรู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับ Head to Head ไม่ค่อยหลุดมาเลยแล้วก็ไม่ค่อยรั่วนะครับ ถ้าแพ้ก็ดูแบบแพ้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ แต่ผมคิดว่ามันมาเล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับโหมด Head to Head ส่วนโหมดผู้จัดการทีมอันนี้รู้สึกว่าเล่นยากจริงๆยากขึ้นกว่าเดิมสำหรับทีมที่มีทีมโหดๆอยู่แล้วก็อาจจะดูแบบเหมือนเล่นง่ายนะครับแต่สำหรับบางคนเนี่ยคนไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นเลยนะ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเทคนิค ตอนนี้ผมกำลังวิเคราะห์ในส่วนของเทคนิคโหมด Manager อยู่มาในแผน 4-1-2-1-2 Narrow นะครับ แผนนี้เลย ในส่วนของเรื่องเทคนิคผมก็ยังตอนนี้ผมอยู่ตำนาน 2 นะครับ อยู่ตำนาน 2 ยังไม่ขึ้นแชมเปี้ยนเหมือนกัน ก็คาดว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับในการเล่นแล้วก็เพื่อหาเทคนิคที่ดีแล้วก็เข้ากับแผนนะครับ 4-1-2-2 Narrow นักเตะทีมนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ OVR 109 ถือว่าเป็น OVR ที่สูงแล้วนะครับนะก็คือมันก็เบียดกับ OVR 110 ได้แบบสบายๆนะปัญหาแค่เทคนิคเท่านั้นนะ ผมก็อยากจะแนะนำว่า train ให้เต็มนะครับนะ train ให้เต็มเม็ดแดงก็ train ให้เต็ม 25 เม็ดส้มก็ train ให้เต็ม 30 นะครับเพื่อที่แบบว่ามันจะได้ประสิทธิภาพของ AI นักเตะได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับทีมนี้สวยอยู่แล้วนะครับสวยอยู่แล้ว หรือถ้ามีงบจริงๆมีงบจริงๆ อยากจะเปลี่ยนเหรอครับ อยากจะเปลี่ยนคือกองกลางนะครับ CM Schneider นะครับนะเควิน ดิบอยแล้วก็เวียล่าโรดี้อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยน กองหน้านี่ก็สามารถเล่นได้แบบยาวๆเหมือนกันนะครับคือมันสามารถจบสกอร์ได้ทั้งคู่โหดทั้งคู่ทำไม่ว่าจะเป็นยิงไกลแล้วก็จบสกอร์คือคมทั้งคู่เลยนะครับนะบูตาเกนโยนะครับบอกเลยว่าคมมากใน Manager นะครับ เคนนี่ดันกรีดก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็หาช่องดีเหมือนกันนะครับผมนะ โอเคส่วนกองหลังซาลิบาคู่กับเดซยี่ก็ใช้ได้นะครับนะ ผู้รักษาประตูเป็นบุฟฟอนนะครับตัวฟรีก็โอเคแหละพอถูๆไถๆนะครับนะก็มีหลุดมีรั่วกันบ้างนะสำหรับบุฟฟอนใช้ได้ LBRB นะครับนะ Ashley Cole ผมก็ใช้อยู่ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Head to Head หรือ Manager นะครับ กุนเด้นะครับ กุนเด้ก็โอเคอยู่นะ คือไม่ต้องเปลี่ยนอ่ะผมคิดว่ามันไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับทีมนี้สวยและดีนะครับแนะนำว่า train ให้เต็ม25ก่อน train ให้เต็ม25แล้วก็ไปไล่ดูเทคนิคตัวเองนะครับว่ากดดันเยอะไหมนะครับนะถ้ากดดันเยอะเกินไปนะครับมันหลุดมันรั่วหรือว่ามันดันสูง แนะนำว่าให้ ลดลงมานะครับ ความก้าวร้าวถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปมันทำให้หลุดตำแหน่งก็ลดลงมานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณตั้งเทคนิคไว้เป็นอิสระถ้าเกิดว่ามันเล่นแล้วมันรั่วนะครับก็คือมันจะสลับตำแหน่งกันไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าคุณตั้งเทคนิคเป็นอิสระ ถ้าเกิดว่ามันหลุดตำแหน่งก็ตั้งมาเป็นระบบนะครับนะซีซั่นนี้นะต้องสังเกตดีๆนะครับบางทีมก็มาแบบโหดๆเลยส่งบอลเร็วนะครับขึ้นเกมเร็วยิงเร็วยิงไกลยิงคมนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นผมก็งงอยู่เหมือนกันบางทีเราเล่นชนะติดต่อกันมา 4-5 ตานะครับแต่ว่าพอมาเจออีกทีมนึงโอ้โหมาแบบโคตรโหดเลยมาถึงยิงเอายิงเอายิงเอานะครับเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยแก้เกมก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ก็ปล่อยนั่นแหละปล่อยเลยตามเลยนะครับ ก็ แนะนำได้ประมาณนี้นะ ลองแก้เทคนิคดูกันแล้วกันนะครับนะทีมนี้สวยอยู่แล้วนะครับนะขึ้นได้แน่นอนขึ้นได้แน่นอนนะครับนะ ขนาดแอดของแอดก็กำลังหาเทคนิคอยู่นะครับ ถ้าดีเดี๋ยวมาแจกนะครับในแผน 4122 Narrow ครับก็กำลังหาเทคนิคอยู่เหมือนกันนะ ในทีมที่จะเอาขึ้นนะครับ4122 Narrow นะ น่าจะเป็นทีมนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแลกเอริกคันโตนามาแล้วนะครับ ถ้าดูระหว่างทีมของน้องเมื่อกี้นะครับ กับทีมของแอดเอง ก็ถือว่าแตกต่างค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะ กองหลังก็ถือว่า อ่ะพอถูๆได้ไถนะครับ แต่กองกลางนะครับของน้องเขาดีกว่านะครับ กองกลางเขาก็ดีกว่านะครับนะกองหน้าก็ถือว่าเรามีเฟอร์นันโดตอเรสอ่ะจบสกอร์ได้ดีแน่นอน แล้วก็เพิ่งแลกเป็นเอริกคันโตนามาก็ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเรา ค่อยมารีวิวกันอีกทีว่าเอริกคันโตนาจะเป็นยังไงจะดีหรือเปล่านะครับ ในส่วนของโหมด Manager นะหรือจะเป็น Head to Head ด้วยนะครับ มูเซล่านะครับก็หมดเร็วไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องหาตัวสำรองต่อไปนะครับ ถ้ามี OVR เยอะๆก็อยากจะได้เหมือนกันนะครับ เป็นตัวฟรีนะครับ เพื่อที่แบบว่าเอาไว้เปลี่ยนนะครับมูเซล่านะครับ โตนาลี่ก็หมดเหมือนกันนะครับนะก็ถือว่า มันอยู่ไม่ครบ 90 นาทีครับ พอประมาณสักนาทีที่ 80 เนี่ยหัวมันก็แดงแล้วนะครับ มันทำให้เกมบุกเรามันไม่ดีอ่ะนะครับ มันก็เลยทำให้มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ค้นหานักเตะต่อไปในส่วนของเรื่องสมดุลแล้วก็เทคนิคนะครับ โอเคนะครับนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาปิดท้ายด้วยการเปิดแพ็คกันแล้วกันนะครับแต่ผมจะเลือกเปิดแพ็คเป็นนี่เลยครับ 500 FC Point ครับ ตรงนี้จะการันตีเป็นนักเตะ OVR 101 ถึง OVR 105 นะครับ 1 ใบ แล้วก็ OVR 96 ถึง OVR 105 1 ใบเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด 2 ใบ ก็มีโอกาสลุ้นรับนักเตะ OVR เยอะๆเหมือนกันนะ OVR 105 นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ได้ถึง 3.23% นะครับ ที่เหลือก็โอ้โห จะมีโอกาสได้หรือเปล่านะครับนะ ตรงนี้ก็ OVR 105 น้อยกว่า 1%นะครับ น้อยกว่า 1%นะ รางวัลโบนัสต่างๆ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับนะ rate มันก็ ถามว่าโอเคไหม ผมคิดว่ามันก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับนะ เป็นไปได้นะครับ ผมอยากได้กองกลางนะครับนะ พอสโคก็น่าเล่นนะครับนะ พอสโคน่าเล่นมากๆนะครับ ผมครบเครื่องนะ หลายคนถามเข้ามานะครับ ผมบอกตัวนี้ใน Manager น่าจะจบเลยนะครับนะบอกเลยว่ามันครบเครื่องจริง ๆ นะครับนะทั้งค่าพลังงานครับท่า skill นะ คือดีหมดนะครับ คุณสมบัติก็เน้น tackle ส่งลูกไกลยิงประตูที่ไกลครับ playmaker work rate สูงกลางท่า skill เป็น roulette นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ดีแน่นอนนะครับนะ โอเค 500 FC Point ครับ เปิดได้ทั้งหมด 2 ครั้ง มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าเราจะได้ใคร ขายไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ช่วงนี้นะครับ ไม่ค่อยแบบว่า ไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยซีเรียสนะ เราอยากได้นักเตะมาลงทีมอยู่แล้วนะครับ ก็กดไปแพ็คแรกนะครับ มา โบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้นะครับ กดเลยครับไม่เสียเวลา บอกมาแล้วครับ อังกฤษครับผม CM ไอคอน ใครอ่ะ เอ้าพอสโคครับผมโอ้โหตามหามานานเรียบร้อยครับผมเราได้มาแล้วครับตำแหน่งกองกลาง CM โอ้โห500 FC point ไม่น่าบ่นเลยนะครับมาเลยครับพอสโคเรียบร้อยครับผมเราได้มาแล้วนะครับ ก็น่าจะทำการขาย ในส่วนของมาคิซิโอไปนะครับได้ตำแหน่ง RW มาด้วยนะครับผม OVR 102 ตัวนี้ก็โอ้โห ไม่น่าเล่นนะครับเท้าดีนะครับแต่ว่าพลังงาน4ดาวถ้า skill 3ดาวมีความเร็วมีฝีเท้านะครับ ก็ คุณสมบัติไม่มี work rate ดีนะครับถ้า skill เป็นตวัดชิงได้ส้นก็เก็บเอาไว้แลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับเราได้มาแล้วนะครับตำแหน่งกองกลาง CM ครับพอสโค นะ ก็ถ้าเป็นไม่ได้อยากจะได้อีกตัวนะครับ อีกตัวเอาเป็นแจซินโยได้ไหมนะครับเนตต้าก็ดีหรือจะเป็นกิเลียนเอ็มบัปเป้ก็ได้ครับ ฝรั่งเศสบราซิล แล้วก็ธงอิตาลีครับมาดูว่า อีก500 FC point เราจะได้ใครครับมา500 FC point นะครับ ธงบราซิลธงฝรั่งเศสนะครับนะ อีกอันนึงก็จะเป็นเนตต้าใช่ไหมธงอิตาลีอ่ะโอเคครับผมมา500 FC point ครับ กดครับ มาดูว่าเราจะได้ใคร ธงมา อิตาลี CB เฮ้ย CM โอ้โห OVR 101ครับ เป็นยังไงบ้างค่าพลังโอเคนะ เคยลองเล่นนะครับนะตัวนี้ ในภาคเก่าๆมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เล่นค่อนข้างที่จะยากนะครับ ไม่เป็นไรแล้วแต่มันก็พอเล่นได้นะครับสำหรับทีมสายฟรีนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้เหลืออยู่อีก500 FC point นะครับ500 FC point นะ เราจะมาเปิดแพ็คไหนดีนะครับ500 FC point แพ็คนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ครับ อ่ะนี่เลยนะครับนะ เป็นชุดรวม Limited Pro D นะครับตรงนี้ก็การันตี OVR 101 ถึง OVR 105 ครับ นะเปิดได้แค่1ใบเท่านั้นนะครับมาลุ้นกันนะครับเป็นไปได้นะครับโอ้โหขอเอ็ดวินฟานซานะครับเอ็ดวินฟานซาเท่านั้นนะครับนะธงเนเธอร์แลนด์ครับผม มาดูว่ารอบนี้เราจะขอได้หรือเปล่านะครับนะ เอ็ดวินฟานซาครับธงเนเธอร์แลนด์นะครับมา500 FC point ครั้งสุดท้ายครับ แตะเพื่อเปิดครับผม เนเธอร์แลนด์เท่านั้นโอ้โห ไม่อยากจะลุ้นเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับผม จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้พอสโคมา1ตัวถือว่าคุ้มนะครับนะเพราะว่าเราก็กำลังหาอยู่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะขายเป็นมาคิซิโอไปแทนนะครับผมโอเคเราถือว่าได้ตำแหน่งกองกลาง CM ที่เราต้องการนะครับเพื่อที่แบบว่าเราจะลอง ลุ้นดูว่ารอบนี้นะครับในแผน 4-1-2-2 Narrow เราจะสามารถขึ้นแชมเปี้ยนได้หรือเปล่านะครับผมโอเคครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับหรือใครที่มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยว ช่วงนี้แอดเข้ากะดึกนะครับทำงานกะดึกอาจจะไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์นะครับอาจจะเป็นช่วงเช้านะครับแอดถึงจะได้ตอบคอมเมนต์นะครับก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับผมแล้วก็เราจะมาตอบคำถามกันนะ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจเติมเกมก็อย่าลืมนะครับเติมพาร์ทเติม FC Point นะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีบริการสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% ฝากกันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ